ไม่ถอนก็ไม่ได้ครับ สภาพอากาศน้ำขังเต็มหมดแล้วเนี่ย โอ้โหสุดยอดนะ นี่ขนาดในมุมกล้องนะครับ โอ้โหมัน5เดือนครับ ยอดโอ้โหนับหัวให้ดูด้วย สวัสดีครับมาพบกับช่องรถไถโคราชอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมาทำการตรวจเช็คแปลงมันสำปะหลังกันนะครับหลังจากอายุครบ5เดือนครับ มันสำปะหลังปลูกวันที่23ตุลานะครับวันนี้ก็25มีนาแล้ว มันอายุเข้า5เดือนแล้วครับ หลังจากที่แล้งไปนานแสนนานนะครับ ชาวเกษตรกรที่ปลูกมันเดือน11เนี่ยก็ได้รับผลกระทบกันเยอะพอสมควรครับไม่ว่าจะภัยแล้งไม่ว่าจะวัชพืชที่ลง ไม่ว่าจะศัตรูพืชที่ลงตอนนี้ก็คือเพลี้ยไฟไรแดงนะครับแล้วก็เพลี้ยแป้งอย่างเงี้ยระบาดหนักครับ แปลงมันของผมก็เจอเหมือนกันครับแต่ก็เริ่มคุมอยู่แล้ว หลังจากฉีดไป ครบตามอัตราเราก็จะเจอน้อยลงครับแต่ก็ยังมีอยู่นะครับเพลี้ยไฟไรแดง เราก็ยังคุมไม่ได้นะครับ วันนี้ ที่เรามาทำคลิปวันนี้ก็คือ มันเราเข้าอายุ5เดือนเนาะ เราจะทำการขุดหัวและก็สำรวจดูว่ามีการเจริญเติบโตได้ดี ไปประมาณไหนแล้ว หลังจากที่แล้งมานานแล้วเราก็ยังรอใส่ปุ๋ยในรอบสุดท้ายอยู่เพราะว่าฝนไม่ตกเลยครับ เหมือนจะมีพายุมาแต่ก็ฝนตกแป๊บเดียวหน้าดินยังไม่ชื้นเลย โอเคเดี๋ยวเราไปขุดดูหัวมันกันครับ ก่อนที่เราจะทำการขุดดูหัวมันเราจะหยอดน้ำไว้ก่อนนะครับเพื่อไม่ให้มันขุดดูหัวมันลำบาก ตอนนี้เรามาขุดดูหัวมันที่เรา หลงเหลือที่จากการขุดรอบที่แล้วนะครับเราจะมาดูว่าถ้ามันอายุครบ1ขวบแล้วหัวมันจะใหญ่ประมาณไหน นี่เลยครับแสดงให้เห็นว่าถ้ามันเราครบ1ขวบเนาะเราก็จะมี หัวมันที่ใหญ่สมบูรณ์ และเปอร์เซ็นต์แป้งน่าจะสูงครับ เพราะว่า มันเราครบ12เดือนหรือมากกว่า12เดือนอย่างนี้ เปอร์เซ็นต์แป้งเขาก็อาจจะสูง ช่วงระยะเก็บเกี่ยวเราควรจะเก็บเกี่ยวในช่วง12เดือนนะครับ และ คลิปต่อไปเราก็จะไปดูการขุดดูหัวมันอายุ5เดือนกันครับผม คลิปนี้ก็ถ่ายให้ดูเพียงเล็กๆน้อยๆก่อนจะเข้าคลิปนะครับเพราะว่า เราอยากเปรียบเทียบว่ามันที่เราปลูกไว้ ครบ1ขวบอ่ะมัน1ขวบปีอ่ะมันจะหัวใหญ่ประมาณไหน และ มันจะเน่าหรือเปล่า มันแสดงให้เห็นว่าถ้าเราดูแลดีมันจะไม่เน่าครับ ทั้งการ ระบายน้ำทำให้ดีๆมันไม่เน่าครับขอบคุณครับ นี่ครับ มันเราที่เราจะมาขุดดูนะครับมันอายุ5เดือนตอนนี้เราทำการ รดน้ำไว้ก่อนเพราะว่ามันจะ ทำการขุดดูยากมากครับเพราะดินมันแข็งมากมันแห้งแล้งมาเป็นเดือนเดือน2เดือนละเดือนกว่าๆละ เดี๋ยวเราจะมาทำการขุดดูหัวมันเป็นคร่าวๆกันนะครับ เดี๋ยวเราขอขุดดูเง่านี้ก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ความชื้นก็ยังมีปุ๋ยขี้ไก่ก็ยังไม่ละลายดีเลยครับ สงสัยจะ ขุดดูลำบากเหมือนกันนะครับเนี่ย เพราะว่า เราปลูกลึกพอสมควร อาจเจอแล้วครับหนึ่งหัวครับ เดี๋ยวดูหัวต่อไปนะครับ เหมือนจะเจอละแต่ดินแข็งมากครับ ทุกคน ดินแข็งมาก นี่ครับ เจ็บเล็บครับผม ก็จะดกติดกันไปอย่างนี้ครับ มันอายุ4เดือนเอ้ย5เดือนเนาะหน้าแล้งไม่โดนน้ำเลย ดินแห้งไปหมดแล้วครับทุกคน ขุดดูก็ยาก ลำบากนิดนึงครับ แทบจะโกยดูไม่ได้เลยครับเนี่ย ขอโกยดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ โกยดูคร่าวๆว่า หัวเขาไปถึงไหนแล้ว เขาก็ยังมีหัวรอบต้น ที่ดีครับอาจจะขุดไปได้ไม่ไกลนะครับเพราะดินมันแข็งมากเลยครับ เราก็ ไม่สามารถขุดรอบต้นได้เท่าไหร่ มันโดนหัวโดนรากไปหมดแล้ว เราขุดดูส่วนด้านบนก็พอครับ ทุกคนมันขุดดูลำบากมากเลยครับมันแข็ง เราขุดดูแค่นี้ก่อนเนาะเงานี้ หัวมันอุ้ย เขาก็จะอยู่ประมาณนี้อยู่เลยครับ มาดูเง่าที่2กันครับ หัวนี้ลอยอยู่ครับเง่านี้ไม่ลึกครับ แต่ว่าจะไปรอดหรือเปล่าว่าดินแข็งมาก ขุดไม่เข้าเลยครับ เราจะได้เห็นแค่หัวที่มันลอยๆขึ้นมาเนี่ยครับ ชั้นบนเนาะชั้นล่างก็จะ ขุดดูไม่ได้เลยครับ มันก็จะแข็งนิดนึงอ่ะ นี่ครับ มันก็จะมีหัว2ชั้นเนาะเพราะว่าเราปลูกลึก ชั้นล่างมันก็จะอยู่ด้านนี้ครับเนี่ยหัวมันจะอยู่มันจะขุดดูยากครับ แข็งมากครับทุกคน นี่ครับหัวด้านล่างมันก็จะ ด้านล่างเขาก็จะมีหัวอยู่เนี่ยเห็นครับเนี่ยครับ ส่วนด้านล่างอันนี้ชั้นที่2นะครับอันนี้ชั้นที่1ด้านล่างแล้วก็มีชั้นที่2ต้นที่2เราก็จะขุดดูยากครับให้เห็นคร่าวๆเนาะ เห็นลำบากมากเลยครับ ต้นที่3นะครับ ต้นที่3จะเป็นยังไง มันอายุ5เดือนนะครับทุกคนต้นที่3ก็ แข็งมากเลยครับ ขุดดูลำบาก ใจจริงอยากขุดรอบโคนต้นให้ทุกเพื่อนๆทุกคนได้ดูเลยนะครับว่า หัวเขาจะดกประมาณไหนอะไรบ้าง เพราะว่าถ้าเกิดฝนตกมาเนี่ยก็ต้องเร่งใส่ปุ๋ยครับหัวเขาเหมือน รอน้ำฝนรออะไรนี่ครับหัวเขายังไม่ใหญ่สมบูรณ์พอดี ก็อายุ มัน5เดือนเนาะ5เดือนปลูกหน้าแล้งมันเดือน11ให้มันใหญ่มากก็ เป็นไปได้ยากครับเพราะฝนมันไม่ตกเลยเราก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยฉีดทางใบช่วงนี้ก็ฉีดไม่ได้แล้วนะครับ มันแล้งจัดผมฉีดไปแล้วใบมันไหม้เลยครับ นี่ครับ ต้นนี้จะเห็น ชัดเจนหน่อยเพราะว่าเขาดกครับ ต้นนี้ก็เขาดกพอสมควรครับ เนี่ยครับหัวใหญ่แล้วก็ดกพอสมควรเนาะแค่ฝั่งเดียวเนาะ ขุดลำบากครับจริงๆ อันนี้ก็ขุดง่ายหน่อยเพราะว่าเราจะเห็น ความดกของเขา แต่ต้นอื่นมันเป็น2ชั้นไงครับมันลึกแล้วก็มันจะเห็นแค่หัวด้านบนเนาะ ต้นนี้ก็ จะเห็น หัวด้านหัวรอบโคนต้นหมดเลย1 2 3 4 5 6เนี่ยเห็นตอนนี้ก็6หัวละ อาจจะล้อมรอบไปนู่นก็อีกประมาณ10กว่าหัวนี่แหละครับ ก็ถือว่ามันอายุ5เดือนเนาะ มันผ่าแล้งก็ หัวเท่านี้ก็พอใจนะครับเพราะว่ารอใส่ปุ๋ยอยู่รอใส่ปุ๋ยรอ ให้ปุ๋ยรอบสุดท้ายอยู่ระเบิดหัวรอบสุดท้ายทางดิน นี่แหละครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พาเพื่อนๆมาตรวจเช็คแปลงมันนะครับ มันอายุ5เดือน มันผ่าแล้งครับ แล้งจริงๆ ทั้งเพลี้ยไฟไรแดง และมันที่เกิดไม่สม่ำเสมอกันทำให้ผลผลิตเรา อาจจะได้ไม่ ตามที่คาดไว้เนาะแต่ต้องดูแลไปจน จบ ระยะการ เก็บเกี่ยวนะครับ อย่าเพิ่งใจร้อนมันเหลืออีก เวลาตั้ง 7 เดือนนะครับ อันนี้เข้า 5 เดือนอยู่เลย เรา จะทำการถอนเมื่ออายุครบ 12 เดือนนะครับ เราจะไม่รีบครับ เพราะมันเรามีโอกาสที่จะขยายหัวได้อีกยาวนานครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ สวัสดีครับ